วันนี้ที่คุณซื้อรถ อี วี ที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีค่าเสื่อมไม่มีใครรู้นะว่าอีกเจ็ดปีแปดปีค่าเสื่อมจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีใครรู้เลยนะครับ ค่าเสื่อมสำคัญไม่มีใครซื้อรถไม่หวงขายมันแค่อยู่แค่ว่าคุณขายเมื่อไหร่ มันก็เป็นเหตุผลดีที่โตโยต้าฮอนด้ายังขายออกเพราะเขามีค่าเสื่อมที่ชัดเจน
นวัตกรรมคือเรื่องหนึ่ง branding อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่าเสื่อมหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องจ่ายไปกับรถ
ขายรถยังไงก็ต้องหวังค่าเสื่อมครับเพราะลูกค้ารายใหญ่รายใหญ่ที่สุดไม่ใช่คุณกับผมนะครับลูกค้ารายใหญ่ที่สุดคือรถเช่านะครับเพราะถ้าเขายอมซื้อประชาชนก็จะยอมซื้อเพราะเขาคิดเยอะกว่าประชาชน แต่คุณจะเป็นหนูทดลองของเขาจริงๆเหรอ สิ่งที่จะทำให้ อี วี มันเกิดในประเทศไทยจริงๆนะที่ทำให้รถทุกคันเป็น อี วี นะคือ residual value mark my word เรามั่นใจว่าเราซื้อรถไปปีที่หกราคาอยู่ที่มันเท่าไหร่ปีที่ห้าราคาอยู่ที่เท่าไหร่เต็นท์รถเต็นท์รถรับประกันประมูลรถรับประกัน
อืม
ถ้าอันนั้นวันนั้นไม่เกิดขึ้นครับธุรกิจรายใหญ่พวกนี้ไม่ซื้อเขาซื้อที่ซื้อหมื่นคัน คือขาดซื้อรถขาดทุนอยู่แล้วนะแต่ผมอย่างน้อยผมอยากรู้ค่าเสื่อมก่อน
ทำไมถึงยังไม่เคยไปลอง test product หรือว่าคือลองสินค้าของ Tesla
คือเคยลองสินค้าเทสลานะครับแต่ไม่เคยเป็น own ownership ไม่เคยเป็นเจ้าของจริงๆ คือ ผม หนึ่งหนึ่งในอย่างที่มันไปไม่พ้นนะครับคือค่าเสื่อม นะครับไม่มีใครซื้อรถไม่หวังค่าเสื่อมหรอกครับเพราะว่านี่คือปัจจัยนะครับวันนี้ที่คุณซื้อรถ อี วี ที่ประเทศไทยเนี่ยนะต้องต้องหนีไม่หนีหนีออกไม่ได้นะว่าเราอยู่ประเทศไทยค่าเสื่อมสำคัญคือว่าไม่มีใครซื้อรถไม่หวังขาย ผมมันแค่อยู่แค่ว่าคุณขายเมื่อไหร่ so วันนี้รถ อี วี ยังไม่มีค่าเสื่อมไม่มีใครรู้นะว่าอีกเจ็ดปีแปดปีค่าเสื่อมจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่มีใครรู้เลยนะครับ มันมันมันก็เป็นเหตุผลดีที่โตโยต้าฮอนด้ายังขายออกเพราะเขามีค่าเสื่อมที่ชัดเจน คุณซื้อโตโยต้าเนี่ยค่าเสื่อม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่ากันไปหลังจากสามปีมั่นคงเต็นท์รถพร้อมซื้อ ประมูลรถพร้อมซื้อใช่ไหมแต่วันนี้คุณซื้อคุณซื้อ อี วี ไปคุณไม่รู้นะ เนี่ยแบรนด์จีเนี่ยซีเกอร์เนี่ย ซื้อไปแล้วห้าปีผ่านไปมันเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะ แต่คุณจะเป็นหนูทดลองของเขาจริงๆเหรอ
อืม
ใช่ไหมครับ so เราผมรอดูตลาดที่มั่นคงก่อนไม่มีใครซื้อรถ ผมไม่ผมไม่ฟุ่มเฟือยกับรถเงินตรงนี้ว่าแบบโอ้ยซื้อปั๊บแบบขาดทุนทั้งหมด คือขาดซื้อรถขาดทุนอยู่แล้วนะแต่ผมอย่างน้อยผมอยากรู้ค่าเสื่อมก่อน
อืม คือนอกเหนือจากนวัตกรรมนะคะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็อยากให้ฟังวิวของคุณ ซี เค เรื่องนี้กีตาร์ว่าค่อนข้างจะน่าคิดนะ นวัตกรรมคือเรื่องหนึ่ง branding อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ ค่าเสื่อมหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องจ่ายไปกับรถ อันนี้คืออีกเรื่องตลาดประเทศที่เราอยู่โครงสร้างที่เรารองรับมันด้วย
ถูกต้องครับ ขายรถยังไงก็ต้องหวังค่าเสื่อมครับเพราะลูกค้ารายใหญ่รายใหญ่ที่สุดไม่ใช่คุณกับผมนะครับลูกค้ารายใหญ่ที่สุดคือรถเช่านะครับ
ค่ะ
คือ leasing company นะครับคือ Hertz Akane ภัทร Sumitomo Orix เอ เอส เอ พี Synergetic Budget พวกเนี้ยคือ Avis พวกนี้คือลูกค้าใหญ่รายใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะเขาซื้อที่ซื้อเป็นพันคัน เราสังเกตเห็นนะครับรถพวกธุรกิจพวกนี้ครับซื้อแต่โตโยต้าซื้อแต่ฮอนด้าทำไมครับ เพราะราคามือสองมารับรอง เขาสามารถผ่อนจ่ายสมมตินะแปดปีเป็น contract ผ่อนจ่ายทุก สาม ปีเขาเปลี่ยนรถ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสุดท้าย residual value อยู่ที่เท่าไหร่ อาร์ วี อยู่ที่เท่าไหร่เขารู้ ถ้าธุรกิจไม่ยอมซื้อ ผมว่าทำไมเราถึงยอมซื้อล่ะ เพราะธุรกิจมองเป็นธุรกิจไรเราต้องมองว่าโอเค ค่าเสื่อมต้องอยู่ที่มาเท่าไหร่ ตราบใดที่ค่าเสื่อมยังไม่มั่นคง ไม่มีใครซื้อ อี วี หรอก so adoption ของ อี วี อ่ะมันต้องมาเพราะของ residual value สิ่งที่ทำให้สิ่งที่จะทำให้ อี วี มันเกิดในประเทศไทยจริงๆนะ ที่ทำให้รถทุกคันเป็น อี วี นะ คือ residual value mark my word ตราบใดที่ residual value ยังไม่แข็งแรง อี วี จะไม่ถูก massively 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 adopt
อืม
อี วี ถูก massively adopt ต่อเมื่อ อาร์ วี มันแข็งแรง เรามั่นใจว่าเอ้ยเราซื้อรถไปปีที่ หก ราคาอยู่ที่มันเท่าไหร่ปีที่ ห้า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เต็นท์รถเต็นท์รถรับประกัน ประมูลรถรับประกัน
อืม
ถ้าอันนั้นวันนั้นไม่เกิดขึ้นครับ ธุรกิจรายใหญ่พวกนี้ไม่ซื้อ เขาซื้อที่ซื้อหมื่นคัน fleet ซูมิโตโมแปดพันคัน fleet โอริกเป็นหมื่นคัน เฮิร์ตหลายร้อยเป็นพันอ่ะ เป็นพันคัน เอวิสเป็นพันอาคเนพัทละเป็นพันหมดอ่ะ แล้วพันพันเขาเขาซื้อใหม่ทุก สาม ปีนะ แต่คำถามผมคือว่าถ้ามึง อาร์ วี ไม่แข็งแรงลูกค้ารายใหญ่พวกนี้จะไม่ซื้อ
อืม
adoption มาจากธุรกิจรายใหญ่ เพราะถ้าเขายอมซื้อประชาชนก็จะยอมซื้อ เพราะเขาคิดเยอะกว่าประชาชน ใช่ไหมครับ ส่วนสิ่งที่ อี วี ต้องมุ่งคือราคามือสอง ซึ่งไม่มีใครคิดพูดถึงเรื่องนี้เลย
อืม
สำคัญที่สุดคือเราต้องยึดมั่นราคามือสองให้ได้
อืมถ้าระบบตลาดมือสองยังไม่ดีระบบของการไปทำรถเช่าหรือว่าคือพวก บี ทู บี ภาคธุรกิจยังไม่มาเข้าเนี่ยตลาดมันยังไม่มั่นคง
ไม่มั่นคงครับ ใช่ adoption ของ อี วี พึ่งพาอย่างเดียวและอย่างเดียวเท่านั้นคือ อาร์ วี อย่างเดียว
ซื้อหุ้น Tesla ไหมคะ
ไม่ได้ซื้อครับ ไม่ได้ซื้อหุ้น Tesla ครับ เพราะตรรกะผมจะไม่เปลี่ยนตรรกะการลงทุนของผมครับ ผมจะไม่ซื้อหุ้นที่ผมไม่ได้ซื้อสินค้า ผมไม่เคยซื้อรถ Tesla ทุกหุ้นที่ผมซื้อผมต้องเป็นลูกค้าเขาอยู่แล้ว ถ้าผมไม่ใช่ลูกค้าเขาผมไม่กล้าซื้อ so แต่ยังไงแล้วแต่นะผมเชื่อ Elon Musk ผมเชื่อ Tesla ผมเชื่อสิ่งที่เขาทำอยู่ ซึ่งผมเชื่อวันหนึ่งผมจะกลายเป็นลูกค้าของ Tesla เพราะ Tesla จะขับเองได้ทุกคัน แล้ววันหนึ่งผมไม่ต้องไม่มีทางเลือกครับ ก็ต้องนั่งรถเขาอยู่ดี เพราะรถมันจะขับเองได้ ผมไม่สามารถซื้อหุ้นก่อนสินค้าได้ ยังไงผมต้องเข้าใจสินค้าก่อน ผมถึงซื้อหุ้นเขา
อืมแล้วคือถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆของ Elon Musk นะคะอาณาจักรของเขาในที่ทำหลายอย่างนะคะทั้ง X ด้วยนะคะ Grok ด้วย
อืม
SpaceX Neuralink นะคะคุณซี
อืม
เค มองหรือว่าเชื่อมั่นกับธุรกิจที่คุณ Elon Musk บริหาร
SpaceX ครับยกเป็นตัวอย่างครับ อนาคตครับเสาไฟฟ้าจะไม่ต้องการเสาเสาอินเทอร์เน็ตจะไม่ต้องการอีกแล้ว
ค่ะ
ทุกวันเนี้ยทุกคนที่เป็น telecom อ่ะต้องร้อนตัวมากอ่ะ True ดี แท็ก เอ ไอ เอส ยกเป็นตัวอย่างเลย
ค่ะ
ที่นู่นก็ เอ ที แอนด์ ที Verizon ต้องร้อนตัวมากนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราไม่ต้องพึ่งเสาสัญญาณนะครับเพื่อเพื่อเพื่ออินเทอร์เน็ต อนาคตจะเป็น satellite ไม่มีเหตุผลนะครับที่คุณขึ้นเครื่องบินคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเหตุผลนะครับ เพราะเสาสัญญาณไปไม่ถึง แต่มีอะไรที่เหนือเครื่องบินล่ะ Satellite ก็แปลว่าทุกคนทุกประชาชนอ่ะ สามารถพึ่งพาหนึ่ง telecom company ได้ ซึ่งคือ Starlink SpaceX ทุกคนสามารถมี Wi-Fi ได้อะ ทุกที่ทุกเวลา ไม่สนเสาไฟไม่ต้องสร้างเสาอินเทอร์เน็ตอะ เพราะมันมันเหนือมันเหนือโลกไปอีกอะคือ Starlink อะ ทำไมยูเครนถึงมีอินเทอร์เน็ตอะสิ่งที่รัสเซียทำตอนแรกคือทำลายเสาอินเทอร์เน็ตหมดเลย ทำไมทำไมยูเครนถึงยังมีอินเทอร์เน็ตอะเพราะ Starlink Starlink ทำให้ยูเครนยังมีอินเทอร์เน็ต ส่วนแปลว่าอะไรครับแปลว่า ทุก telecom ต้องร้อนตัวโคตร นี่จะเป็นสิ่งที่ disrupt ทุก telecom company in the world อยู่เครื่องบินก็มีอินเทอร์เน็ต อยู่กลางทะเลก็มีอินเทอร์เน็ต ทุกที่ในโลกต้องมีอินเทอร์เน็ต เพราะอยู่เหนือโลกคือ satellite ของ Elon Musk เท่านั้น
ดังนั้นธุรกิจของ Elon Musk คือธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงโลก
โคตรโคตร
อย่างแน่นอน
โคตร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 เลยเขา on เขาควบคุมอินเทอร์เน็ตอะ ต้นทางที่สุดอะก่อนที่คุณมี เอ ไอ อะก่อนที่คุณมีอะไรแล้วแต่คืออินเทอร์เน็ตอะ เขาคือต้นน้ำอะ so เขาจะกำลังจะเป็นคนที่ควบคุมอินเทอร์เน็ตอะ You really gonna bet against him?
แล้วยูจะ bet กับธุรกิจเขาเมื่อไหร่คะ
ผมว่า SpaceX ยังไม่อยู่ใน public market นะครับ ถ้า SpaceX อยู่ใน public market แล้วผมน่าจะซื้อนะ
อืม
ผมชอบ SpaceX มากกว่ามากกว่ามากกว่า Tesla
ค่ะ
ตอนนี้แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ